ใครเบื่ออยู่บ้านวันนี้พี่ลักษณ์จะพามาเที่ยวนะคะ เป็นตลาดน้ำนะคะ เป็นตลาดน้ำบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ตลาดน้ำนี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ลักษณ์มากนักนะคะ อยู่ติดกับสนามกีฬาพรุค้างคาวนะคะ และโรงเรียนประจำอำเภอนะคะ เป็นโรงเรียนมัธยมชื่อดังนะคะ หาดใหญ่วิทยาลัยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เมื่อก่อนจะเป็นตลาดน้ำจะมีวันศุกร์วันเสาร์นะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมของเอ่อประชาชนในอำเภอหาดใหญ่และ นักท่องเที่ยวของมาเลเซียนะคะ เวลาเข้ามาในเมืองหาดใหญ่เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมา เอ่อเที่ยวที่สนามนี้นะคะ เขาจะเป็นตลาดนัดนี้นะคะ จะเป็นอาหารพื้นถิ่นนะคะ ก็เลยเป็นที่นิยมของคนในอำเภอหรือคนในจังหวัดนี้มากนะคะ เพราะมีอาทิตย์ละหนึ่งวันตรงนี้เมื่อก่อนนะคะ จะเป็นบริเวณ ร้าน ร้านค้าเป็นส่วนมากจะเป็นอาหารแล้วก็เป็นอาหารประจำถิ่นนะคะ มันเลยเป็นที่นิยมของคนทั่วไปนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสวนสาธารณะที่สำคัญนะคะ ก็จะมี แอ่งน้ำนะคะ แอ่งน้ำขนาดใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะคะ มันก็เลยทำให้สดชื่นนะตอนนี้นะคะ พอสถานการณ์ของโรคระบาดนะคะ ก็กลายเป็นที่ เดินเล่นและออกกำลังกายของคน แต่ว่าก็ไม่ได้มีคนมามากนะคะ ก็เวลาออกกำลังกายก็ใส่แมสปิดจมูกนะคะ ปิดปากปิดจมูก อ่า ก็สามารถเป็นที่ผ่อนคลายได้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ให้ คนเกาะกลุ่มกันจำนวนมาก เว้นระยะห่างกันนะคะ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศจากในบ้านมาสูดอากาศสูดออกซิเจนค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็งดใช้พื้นที่หมายถึงว่าไม่ให้นั่งกันแบบติดติดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนทั่วประชาชนก็ให้ความร่วมมือดีนะคะ นี่นะคะ นี่นะ ก็มีคนออกกำลังกายมาเดินเล่น พาเด็กๆมาเดินเล่นนะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะปิดผ้าปิดจมูกนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้นะคะ จะเป็นลาน จะเป็นลานกิจกรรม มีกิจกรรมร้องเพลงตอนมีตลาดนัดนะคะ นี่ นี่นะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะคะ หมดจากเทศกาล หมดจากโรคระบาดแล้วมาเที่ยวนะคะ ตลาดน้ำบ้านพรุ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้พี่ลักษณ์มาออกกำลังกายก็เลยชวน พาเพื่อนๆเที่ยวชมบรรยากาศเพิ่มความสดชื่นนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เราไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ชมภาพสวยๆ เห็นไหมคะ ออกกำลังกาย เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เผื่อใครอยู่ที่บ้าน ก็ได้ท่องเที่ยวไปพร้อมๆกับพี่ลักษณ์เห็นไหมคะ พี่ลักษณ์ถ่ายมาให้ชมนะคะ ตอนเย็นๆ วันนี้ตอนเย็นนะคะ พี่ลักษณ์ไปถ่ายตรงนี้ ตอนนี้เขาจะมีแบบว่า เอ่อ ค่ายลูกเสือค่ะ เด็กๆ เวลามาเข้าค่าย เขาก็มาเข้าที่นี่กันนะคะ เพราะบริเวณจะกว้างขวาง อีกฝั่งนึงจะเป็นสวนยางนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ จะเป็นสวนนะคะ เนื้อที่จะกว้างมากเลยค่ะ แล้วติดกับโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวพี่ลักษณ์จะพาชมไปเรื่อยๆ นี่พี่ลักษณ์ถ่ายแบบรอบนึงพอดีเลยนะคะ เป็นแบบกิโลเลย พออีกมุมหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็เป็นสนามเด็กเล่น มีเครื่องเล่นของเด็กด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเด็กอะค่ะ มีแต่แบบไม่เยอะมากนะคะ ฝั่งนี้อีกฝั่งนึงนี่ตรงนี้มีแม่น้ำ แล้วอีกฝั่งนึงจะเป็นสวนป่าที่เขาอนุรักษ์ไว้นะคะ มีสวนปาล์ม มีสวน ยางพารา นี่นะคะ เห็นไหมคะนี่ ตรงริมรั้วนะคะ อยู่ติดกับโรงเรียนนะคะ ตรงนั้นโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงกำแพงนี้ดีมาก เดี๋ยววันหลังพี่ลักษณ์จะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะ กำแพงโรงเรียนเขาจะมีแบบว่าให้นักเรียนก่อนจบเด็กมหกอะวิชาศิลปะก็มาวาดนี่นะคะ เขาจะวาดเป็น แบบเขาจะเป็นเซตๆพี่ลักษณ์เคยคุยกับเด็กๆตอนที่เขามาวาดนะคะ คือจะได้งานมาอาจจะเป็นวัฒนธรรมของภาคใต้ หรือว่าเป็นไอเดียของเด็กที่จะวาดเป็นที่ระลึกว่ารุ่นนี้อาจจะเป็นเซต เอ่อ อะไรนะ นี่เห็นไหมคะ มันจะมีแบบท้องถิ่นอาชีพท้องถิ่นภาคใต้มีอาชีพอะไรบ้าง วัฒนธรรม หรือแล้วแต่ว่าแต่ละรุ่น แต่ละรุ่นที่จบออกไปอยากจะทำเรื่องเกี่ยวกับอะไร เขาก็จะทำไว้เป็นที่ระลึกนะคะ นี่วัดคลองแหก็อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่นะคะ นี่ เห็นไหมคะ เขาจะมียาวอันนี้รู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นของใหม่ของปีนี้นะคะ วันนั้นที่พี่ลักษณ์มาเดินออกกำลังกายเห็นเด็กๆเขากำลังทำนะคะ เออ พี่ลักษณ์ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวทริปนะคะ วันนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ลักษณ์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เดี๋ยวพี่ลักษณ์มีอะไรดีๆใกล้ๆบ้าน เอ่อ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวง่ายๆ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอีกนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ